โอ้โห คุณแม่นั่งวันละกี่ชั่วโมงคะ คุณแม่ได้ลุกขึ้นยืนมั่งหรือเปล่าคะเนี่ย แผนกหั่น
ปวดขาแล้วก็ยืน
หั่นคอหมูย่างใช่ไหมคะ
ปวดขาก็ยืน
<laughs>
เดินหน่อย
ร้อยสี่สิบกิโลนี่หมดเลยเหรอคะคุณแม่
หมดจ้ะไก่ก็คือหมดละ
อื้อหือ
แล้วปวดขาก็เดินเหนื่อยแล้วก็นั่งหลับ
<laughs> คนเยอะขนาดนี้คุณแม่ยังมีเวลานั่งหลับอีกเหรอคะ <laughs>
หันรอเด็กมาเอาแล้วก็นั่งหลับ
อ๋อ โอ้เก่งมากเลยนะคะเนี่ยทำได้ขนาดนี้เนี่ย อืม วันหนึ่งได้กี่หมื่นคะเนี่ย โอ้โห ถ้าไม่เป็นความลับ <laughs> ได้หลายหมื่นแน่เลยเนี่ยใช่ไหม อืม โอ้โห นี่ค่ะ นี่คนที่รอคิวนะคะ ยังไม่มีโต๊ะนั่งก็ยังอีกเยอะนะคะ
มาคนเดียว
มาของคุณโจค่ะ อยู่ตรงโน้น
อ๋อ
อยากจะมาชิมแต่เขาไม่มีโอกาสได้ชิมแล้วค่ะวันนี้
ไปชิมหรือยัง
<laughs> ยังเลยค่ะ
มาถึงกี่โมง
หนูเพิ่งจะมาถึงเมื่อกี้เองอะค่ะ
แก่มากๆแม่ก็หยุดพักก่อน
<laughs> แผนกย่างก็ย่างไปนะคะ โอ้โห นี่นะคะที่หมักไว้ นี่นะคะ นี่สุกแล้วนะคะ ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะนะคะ กับน้องรีจอยค่ะ
ไหนๆไม่ค่อยจะเดิน ไหนๆไม่ค่อยจะเดิน ได้ง่ายเลย อ๋อไม่ไม่มา กว่าจะไปตอนไหนหาเรื่องตีวันวันได้กลับ
ทำไมเรียกของยากเลย
ไม่มานะ เหรอ
จริงเขาบอกเขาบอกมา
อ๋อช่วงเป็นหนอนก็จริง
ซื้อ แม่บอก ก็ได้แต่ที่เก็บมามา เขาติดแม่เขาไปเลย แล้วก็ซื้อเป็นที่ขาย
กลางมุ้งตามนะ
นะ
กลางมุ้งตาม
แต่ที่จริงก็น่าจะดีนะกางมุ้งตำเนาะ
คนถ่ายก็ถ่ายไม่ได้
ถ่ายได้เราก็ไปอยู่ในมุ้งไง
อ๋อเราไปอยู่ในมุ้งใช่ไหม
เราไปอยู่ในมุ้งเพื่อถ่ายไง
ได้นะจริงกลางมุ้งแต่ว่ามุ้งแบบ
จริงๆค่ะ
เออ
แต่ต้องเอามุ้งมุ้งแบบใหญ่นิดนึง
ไม่ใช่มุ้ง ไม่ใช่มุ้งนอนนะมุ้งอะไรนะ
อ่า เป็นมุ้งที่แบบสั่งทำพิเศษอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เป็นมุ้งใสอ่ะ
ก็คือทำเป็นมุ้งสี่เหลี่ยม
มุ้งใส
วงสี่เหลี่ยม
มุ้งใสเลย
รู้จักรู้จักรู้จัก
อืม
ที่มองเห็นข้างในได้อ่ะทะลุ
ใช
อ่า
่
หรือเป็นพลาสติกพลาสติกก็ร้อนไม่ได้ไหมนะพลาสติกมันจะร้อน
ไม่ข้างบนนะข้างบนต้องเป็นแบบเป็นมุ้งที่ว่าเป็นอากาศ แต่ว่าข้างล่างเป็นใสๆได้ไง
มันก็กลม
อืม
มันติดกลม
แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่คะ
อ่าฮะ
สาธารณสุขก็ผ่านหมด ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม ตรวจโควิดโควิดอะไรก็ผ่านหมด
ได้
ไม่ได้ติดอะไร
โอเค
แป๊บ
สาวเพียบ
นี่เราสัมภาษณ์สักครู่ก็ดี
โอ้เก็บไม่ได้กินเลยหรือจะบอกเก็บไว้ห้าม
ไม่ใช่ ก็คือคนวัยนี้แหละค่ะที่มากินส้มตำอาหารประเภทนี้ เพราะว่าเขายังทานเผ็ดทานอะไรได้อยู่ แต่ถ้าเลยสามสิบสี่สิบไปแล้วทีนี้ทานเผ็ดไม่ค่อยได้แล้ว อืม
เราค่อยมาใหม่
อ่ะเอาได้เลย ขอบคุณนะคะคุณแม่ เดี๋ยวมาใหม่ค่ะเดี๋ยวหนูต้องมาชิมให้ได้
จ้ะ
หนูยังไม่ได้ชิมที
มาตั้งแต่วันเลยลูก
<laughs> ใช่ใช่ <chuckles> วันนี้ไม่ได้ชิมนะคะ คนเยอะ แล้วเราก็มาสายกันแล้วด้วยค่ะ โอ้โฮ นี่ขนาดเวลานี้แล้วนะคะ คนที่ยังไม่มีโต๊ะนั่งก็ยังอีกเยอะนะคะ ก็ยังมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ